วันนี้พ่อบ้านจะพามาทำน้ำส้มมะขามเปียกเข้มข้น มีวิธีที่จะทำให้มะขามของเราเก็บไว้ได้นานๆมาแนะนำด้วย ทุกบ้านก็ควรจะมีติดครัวไว้ครับ ไม่ต้องไปซื้อ เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันครับว่าทำยังไง เราจะนำมะขามเปียกมาแช่น้ำร้อนนะครับ วันนี้ใช้มะขามเปียกอยู่ครึ่งกิโล แกะเขาออกจากปั้นครับ เพื่อให้เขาละลายได้เร็วขึ้น เติมน้ำร้อนลงไปครับ กะปริมาณเอาครับว่าเนื้อกับน้ำของเรามัน ถ้ายีเนื้อออกมาแล้วมันจะได้ประมาณเท่าไหร่ แช่ไว้สักชั่วโมงหนึ่งครับ พอเขาเย็นพอเราคั้นได้แล้วก็เริ่มคั้นเอาเนื้อเขาครับ มะขามที่ได้มาวันนี้เนื้อเขาเยอะมากครับ ใส่น้ำไป หนึ่งพันเจ็ดร้อย มิลลิลิตร เราจะยีให้ได้เนื้อมากที่สุดครับ เราจะแยกเอากากที่ไม่มีเนื้อออกทิ้งก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราจะนำไปกรองเอาแต่เนื้อมะขาม เวลากรองเราก็จะยีๆในกระชอนอีกทีครับ เพื่อเอาเนื้อเขาออกให้ได้เยอะที่สุด เราจะได้น้ำมะขามที่เข้มข้น แล้วก็ไม่ได้มีกากอยู่ข้างในครับ พอกรองออกมาขั้นแรกครับ มันก็ยังมีเนื้อมะขามอยู่เนี่ยครับ เดี๋ยวเราจะไปใส่น้ำแล้วคั้นเอาเนื้อออกให้หมดครับ พอคั้นจนหมดแล้วเราก็จะได้เนื้อมะขามเข้มข้นแบบนี้เลย เดี๋ยวเราไปทำขั้นต่อไปเลยครับ เราจะนำน้ำมะขามเปียกของเราไปตั้งไฟครับ ใช้ไฟอ่อนค่อนไปทางกลางนะ แล้วก็ค่อยๆคน เราจะเติมเกลือแล้วก็น้ำส้มสายชู เกลือสองช้อนโต๊ะ น้ำส้มสายชูเจ็ดช้อนโต๊ะครับ แล้วก็คนค่อยๆเคี่ยวไปครับ เราจะเคี่ยวเข้าไปพอให้เขาเดือดปุดๆก็พอครับ พอเขาเดือดปุดๆได้ที่แล้ว เราจะไปทำขั้นตอนที่สำคัญอีกขั้นตอนหนึ่งครับ เราจะนำเขามาลดอุณหภูมิลงในน้ำเย็นครับ เพื่อเพิ่มระยะเวลาในการเก็บให้มันเก็บได้นานขึ้น หยุดการเจริญเติบโตของเชื้อนะครับ เป็นการพาสเจอไรซ์น้ำมะขามเปียกของเรา คนไปสักห้านาทีแล้วเราก็จะเปลี่ยนน้ำใหม่ เราจะทำแบบนี้ถึงสามครั้งนะครับ เพื่อจะลดอุณหภูมิของน้ำมะขามเปียกลง หลังจากนั้นเราจะตั้งเขาไว้ปล่อยให้เขาเย็นนะครับ แล้วก็ระวังอย่าให้มีไอน้ำหยดลงไป ไอน้ำที่หยดลงไปจะทำให้เขาบูดง่ายครับ พอเขาเย็นดีแล้วเราก็นำมาบรรจุใส่ภาชนะที่เราจะเก็บครับ เป็นอะไรก็ได้ที่เราสะดวกนะ แต่ว่าต้องเอาไปลวกเพื่อฆ่าเชื้อก่อน เพื่อเขาจะเก็บได้นาน เสร็จแล้วครับ น้ำมะขามเปียกเข้มข้นของเรา วันนี้ได้น้ำมะขามถึงสามขวดนะ ขวดละห้าร้อยมิลลิลิตร ทำน้ำมะขามแบบนี้เก็บไว้ครับ เวลาเราจะหยิบใช้มันก็จะสะดวก เวลาเราทำกับข้าว เวลาจะทำแกงส้ม ทำซอสกุ้งมะขาม หรือทำส้มตำก็หยิบมาใช้ได้เลยครับ สะดวกดี ลองไปทำดูนะครับ ทำไม่ยาก ทำเก็บไว้ เราจะได้มีใช้ครับ